เอาละฮะ ตอนนี้เรากลับมาเล่นแมป The Dead กันอีกแล้วนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงมาพากย์แบบนี้ เพราะตอนอัดมันมีปัญหาส่วนตัวนิดหน่อย เลยทำให้ผมต้องหยุดเล่นกลางทาง เลยทำให้ทั้งสองคนเล่นกันจบไปก่อน ผมเลยไปเล่นจนจบก่อนทีหลัง แล้วจึงมาถ่ายคลิปนี้อีกรอบ จาก chapter ที่หนึ่งที่เราถูกปีศาจกว่าประหลาดเป็นยางร้ายกลายร่างไม่อาจยับยั้งมันได้โจมตีทำให้ chapter นี้เราหมดสติไป หลังจากที่ผมลืมตาดูโลกครั้งแรกก็ทำให้ผมเจอเพื่อนที่เดินนำไปไกลยาวแปดเมตรถ้าจะพูดที่อะไรเนี่ย ไปเรื่อย พวกเราก็ไม่รอช้าที่จะไปสำรวจ แต่ว่าจะเจอโน้ตหรืออะไรบางอย่างเขียนอยู่บนกำแพง และตอนที่ผมกำลังเปิดประตูอยู่นั้น
นะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยไอ้เหี้ย ก็
อุ้ย
ยูแชร์ออกมาวะ
ไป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 ฟัง
เปิดประตูนี้
ไหน
และผมก็ได้สำรวจต่อสักพัก จนกระทั่ง
ที่เราต้องไป
อันนี้อะไรอ่ะหน้าต่างเหรอ
เห็นประตูไหม
เฮ้ย
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม
และตอนนี้เราก็ได้ออกมาสำรวจนอกอาคารกันนะครับ ข้างหน้ามีทางเลี้ยวซ้ายอยู่พวกผมเลยพากันเลี้ยวซ้ายไปเจอกับประตูที่เปิดไม่ได้ และแบบนี้ก็มีประตูที่เปิดไม่ได้อีกหลายบาน ทำมาทำไม หลังจากนั้นพวกเราก็มาเจอโรงจอดรถที่ประตูทางเข้ามันล็อกอยู่
แจบ
กูมาทำไมเนี่ย มันมุดได้ไหม
แย่เหี้ย
มันมุดได้ไหม
มันนอน ให้ดอก
หลังจากนั้นพวกเราก็หากุญแจกันอยู่พักใหญ่เราจะตัดไปตอนที่หาเจอแล้วกัน ไปดิ ไป ไม่ไปวะ ไป ไม่ไปอะไปดิ ไป โอเค มาละ
เออกูมองเห็นนะไอ้สัสกูมา
นี่ไง
เออนี่ไง
และเหตุการณ์ต่อจากนี้เป็นเหตุการณ์จริงไม่ได้ถ่ายทำ คนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวกูแดง
มันอยู่ใต้ผมไม่ใช่เหรอ
ไม่แต่ว่าพรมเราก็ไม่เดินผ่านเหมือนกัน
โอ้ยโอ้
โอ้ยไอ้ไข่
คุยอะไรกันวะ
เออ
เฮียกูไม่ได้เปิดนะ
โอ้ย
อ้าวไม่ได้กดนะ กูไม่ได้กดนะ
อ่ะกูเปิดเอง
เปิดสักคน
เอ้า
และหลังจากที่เราเข้าไปก็เจอรถกู้ภัยที่แม่งเปิดไซเรนทิ้งไว้
ไม่ได้เปิด เอ้ามันจะร้องทำไม เฮ้ยกูรู้แล้วเราต้อง
อู้มันมีเขียนว่าอะไรด้วย
แล้วคือตอนเล่นอ่ะเสียงไซเรนโคตรดัง
และห้องถัดไปเนี่ยมันจะมีบันไดกับชะแลงอยู่ แต่ชะแลงเนี่ยไอ้อาร์ตี้มันเก็บไปละ แล้วประเด็นคือไอ้บันไดเนี่ย ขึ้นโคตรยาก ขึ้นทีร่วงทีขึ้นทีติดทีเนี่ยเนี่ยติดอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้โคตรท้อเลย
ที่เหลือมึงจะโดดลงทำไมมึงก็เดินหน้ามามันมีที่ให้มึงเล่นอยู่แล้ว
โอ้ยไอ้ชิติ ติดห่าอะไรวะ
เดิน
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม จากนี้จะเป็นช่วงที่ผมมาเล่นคนเดียวทีหลัง มันน่าจะน่าเบื่อมากๆ เพราะงั้นผมจะพากให้มันไม่น่าเบื่อเท่าที่ทำได้ มั้ง โอเคมาเริ่ม จากขึ้นมาก็เจอประตูกวางบานแต่มีบานเดียวเมื่อเปิดเข้าไป เปิดดิเปิดเออนั่นแหละเปิดเข้าไป เมื่อเปิดเข้าไปก็เจอกองไฟยาวแปดเมตรกับเหรียญไกวเลนไพล็อกก็หนวกหู จากนั้นก็วิ่งเอาชะแลงไปงัดหน้า หน้าหน้าต่างอะนะ หมายถึงหน้าต่างอืมผมหมายถึงหน้าต่าง หลังจากนั้นผมก็ปีนหน้าต่างออกไปกระโดดระเบียงอย่างเท่แต่แม่งเอ้ยแม่งมันมีบันได เดินไปก็พักเจอประตูหนึ่งบาน เมื่อผมกำลังจะเปิด ไม่เปิดดีกว่า เปิดก็ได้ เมื่อผมเปิดเดินเข้าไปจะเจอทางตรงที่ยาวมาก เดินตรงไปแล้วเลี้ยวขวาจะเจอทางแยกสามทาง ขวาร้ายกว่าดีผมไปทางขวาเพราะที่เหลือมันตัน ถ้าถามว่าทำไมถึงรู้ ถ้าอยากรู้เรื่องราวให้กระจ่างพวกเราก็พร้อมที่จะแถลงไข ทุย อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นคลิป ผมเล่นจบไปแล้วรอบหนึ่ง ตอนนี้เราเดินมาเจอบันไดแล้วเมื่อเดินขึ้นไปก็จะเจอผี แฮ่ไม่มีเหี้ยผีไปไหนวะ ข้างหน้าก็จะมีอยู่สามท่อโหรถแรงเลยทุยคนละท่อ แล้วเดี๋ยวเราต้องมุดท่อไปเอากุญแจไม่ใช่ท่อนี้ เดินย้อนกลับไปนั่นแหละย้อนย้อนย้อนไปอีกย้อนไปอีก อันนี้แหละเอออันนี้แหละเดินเข้าไปเดินเข้าไป เดินเข้าไปข้างใน ไปอีกไปอีกเดินไปอีกเดินไปอีกเดินไปจนสุดท้าย เดินไปเดินเดินเดินทางมันยาวจังวะ นั่นแหละเดินอีกนิดเดียวนิดเดียวจะถึงเดินเดินอยู่ทำไมเดิน นั่นแหละจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เออตรงเก้าอี้เอ้ยตรงโต๊ะอะตรงโต๊ะเออตรงโต๊ะที่พังอะ อืมตรงโต๊ะที่เออตั้งแต่ตรงโต๊ะตรงโต๊ะหยิบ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 เออ เหนื่อยจะเอากุญแจไปเปิดประตูห้องถัดไป แต่อุโมงค์นี้จะว่าไปมันก็ยาวแปลกๆเนาะปกติอุโมงค์มันไม่น่าจะยาวขนาดนี้ใช่ไหมล่ะเออแต่แบบ เออเนาะมันก็แบบเออทางอุโมงค์มันก็แดงอุโมงค์ก็ดำเออน่ะมาถึงห้องถัดไปละ ก็แล้วเราก็จะเอากุญแจไปเปิดประตูบานนี้เนี่ยบานข้างหน้ากระจุกกระกระจูคืออะไรวะ ผมมีเรื่องหนึ่งที่คาใจมากๆกับแบบนี้ทำไมประตูมันเปิดทีเดียวไม่ได้ทำไมมันไขกุญแจแล้วมันต้องเปิดอีกรอบใช่ไหมเออ กดแล้วเราก็ต้องเดินตรงไปห้องสุดท้ายเพื่อเจอนักโทษ เอ้าไม่มีนักโทษมีแต่รูแล้วยูล่ะมีใจไหม พากไปเรื่อย ไม่ว่าจะเจอทางยาวกี่ทีก็ไม่เคยไว้ใจเลย ทางยาวแบบคือมันมี jump scare ได้ตลอดเวลาไง แล้วข้างหน้าก็มีอะไรวางด้วยนะ มีถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็น เป็น ของที่เขามาวางขายครับ ใช่ครับนั่นแหละครับ แล้วข้างในก็มีของมาขาย นี่ไงก็ยังว่าทำไมไม่เจอในแมป
แกมาที่นี่ได้ยังไง แกไม่สามารถมาอยู่ที่นี่ได้ เราจะต้องกำจัดแก น่าเสียดายที่เวลาของแกหมดลงแล้ว แสดงให้เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วแกเป็นใคร ตอนนี้ถึงเวลาแสดงให้แกเห็นแล้วว่าพวกเราเป็นใคร บางทีเราอาจจะได้พบกันอีกในสักวันหนึ่ง
ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ map The Ghost Chapter เอ๊ะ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 เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ The Ghost ยี่ The Ghost เดี๋ยว map เอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ